ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้านะครับถ้าใครเล่นจีนบ่ายเมื่อวานต้องเสียดายมากครับ <laughs> ผิดแค่หลักสิบแต้มเดียวครับ <laughs> เออมีเจ็ดสองสี่นะใช่ไหมเจ็ดสองห้า อา มีเจ็ดสองห้ามาเจ็ดสามห้าครับแต้มเดียวจริงครับทั้งหางแสงบ่ายทั้งจีนบ่ายครับยังไงเช้านี้ลองพิจารณาดูนะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมครับกรุณากดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเข้าเอาในแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามเนาะ ใครคิดดีแทบดีกับช่องผมขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาฟังการวิเคราะห์ หุ้นจีนกันนะครับ จีนเปิดเช้าจีนวันที่ยี่สิบห้า จีนเปิดเช้าเปิดเรียงนะครับ แปดเก้าเจ็ดลบ สามแปด โอเคครับจีนเช้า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  จีนเช้าเด่นหนึ่งหกครับ ชอบหกมากชอบหกมากกว่าหนึ่งครับ เจาะครับจะเจาะทั้งคู่นะครับแป๊บนึงครับ เจาะครับหนึ่งหกครับ ห้าหกครับ เจ็ดหก แล้วก็แปดหกครับ หนึ่งห้า หนึ่งแปดครับ หลักร้อยใส่หนึ่งครับ อ่าครับลองพิจารณาดูครับสำหรับจีนเช้าเนาะประมาณนี้ครับ ผมชอบส่วนตัวผมชอบหนึ่งหกหกหนึ่งเลย ยังไงลองไปจับตามตารางดูแล้วกันนะครับชอบหนึ่งหกเม็ดเดียวนะครับ ยังไงลองไปจับตารางดูเนาะโอเคครับแล้วเรามาลุ้นกันจีนเช้าปิด สิบโมงครึ่งนะครับ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านนะครับผมเล่นอย่างนักลงทุนครับกรุณาอย่าเล่นอย่างนักพนันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาร์ตนิเคอิครับ เดี๋ยวมาเจอกันต่อไปคลิป ห่างเสียงเช้าครับสวัสดีครับผม